สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านวันนี้กับผม MILITIA-WORLD กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้นะครับผมจะทำคลิปเป็นคลิปพิเศษกันบ้างนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปช่วงกลางสัปดาห์มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยก็ถือโอกาสมานะครับว่างๆแล้วก็มานั่งคุยนะครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้นะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผมจะนำพามาให้ท่านผู้ชมได้ทราบได้รู้จักกันนะครับจะเป็นในเรื่องของรถหุ้มเกราะกันบ้างนะครับโดยรถหุ้มเกราะคันนี้นะครับเป็นรถหุ้มเกราะล้อยางนะครับแบบ สี่คูณสี่ ซึ่งถ้าเกิดพูดชื่อไปเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นรถหุ้มเกราะชื่อดังที่หลายๆคนอาจจะต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือเจ้า วี หนึ่งร้อยห้าสิบ commando นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ วี หนึ่งร้อยห้าสิบ commando นะครับเป็นรถหุ้มเกราะนะครับอเนกประสงค์ซึ่งมีการเข้าประจำการในกองทัพของไทยนะครับและก็มีการเข้าประจำการในกรมตำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะครับรวมแล้วเนี่ยก็ประจำการทั้งสี่เหล่าทัพเลยนะครับก็คือทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศและก็กรมตำรวจก็มีการเข้าประจำการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเจ้า วี หนึ่งร้อยห้าสิบ commando นะครับก็เป็นรถหุ้มเกราะประเภทล้อยางนะครับซึ่งเป็นขนาด สี่คูณสี่ หรือก็คือมีสี่ล้อนั่นเองนะครับโดยเจ้า วี หนึ่งร้อยห้าสิบ commando นะครับมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับในการเข้าประจำการของมันเนี่ยมีทั้งหมดสามแบบในกองทัพไทยมีเป็นแบบที่เอาไว้ใช้สำหรับการลำเลียงพลนะครับซึ่งแบบลำเลียงพลเนี่ยจะไม่มีการติดตั้งพวกอาวุธหนักอย่างปืนใหญ่หรือปืนคอนะครับจะมีการติดตั้งเพียงแค่ปืนกลนะครับสำหรับการป้องกันตนเองนะครับแต่ว่าก็จะมีเกราะนะครับที่ใช้ในการป้องกันตนเองอยู่ด้วยนะครับ และในรุ่นที่สองนะครับจะเป็นรุ่นของรถนะครับที่ติดตั้งปืนใหญ่นะครับขนาด เก้าสิบมิลลิเมตรปืนใหญ่ขนาด เก้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยถือได้ว่าเป็นปืนใหญ่ที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับแต่ว่าก็มีการติดตั้งเรื่องของกระสุนเจาะเกราะนะครับยานเกราะก็สามารถนำมาใช้ติดตั้งเข้าไปในเรื่องของปืนใหญ่กระบอกนี้นะครับเพื่อใช้ในการต่อต้านพวกรถถังก็สามารถทำได้นะครับซึ่งกองทัพของไทยก็ได้มีการส่งพวก วี หนึ่งร้อยห้าสิบ พวกนี้นะครับเข้าไปประจำการบริเวณชายแดนเป็นจำนวนหลายคันเลยนะครับในพวกที่มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับก็เรียกได้ว่ามีความน่าเกรงขามในเรื่องของปืนของมันเป็นอย่างมากเลยนะครับเป็นรถหุ้มเกราะที่มีการติดตั้งปืนใหญ่เนี่ยก็สามารถสู้กับรถถังได้พอตัวเลยนะครับ และนอกจากรุ่นที่มีการติดตั้งเรื่องของปืนใหญ่ขนาด เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับก็ยังมีรุ่นที่มีการติดตั้งนะครับเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับหรือง่ายๆก็คือติดตั้งปืนคอนั่นเองนะครับซึ่งจะติดตั้งเอาไว้ตรงบริเวณที่ติดตั้งปืนใหญ่นะครับก็คือถ้าเกิดรุ่นที่ติดตั้งปืนคอก็จะไม่มีการติดตั้งปืนใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า วี หนึ่งร้อยห้าสิบ commando นะครับสามารถทำความเร็วได้สูงสุดเนี่ยถึง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับสามารถไต่พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลาดนะครับได้ หกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะครับและมีอาวุธติดตั้งนะครับหลักๆเนี่ยก็คือปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ปืนกลขนาด จุดห้าศูนย์ นิ้วนะครับและยังมีการติดตั้งนะครับเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรนะครับข้างละ หก ท่อยิงนะครับรวม สิบสอง ท่อยิงนะครับสำหรับการยิงลูกระเบิดนะครับหรือระเบิดควันแก๊สนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาวุธเบานะครับที่ได้มีการติดตั้งมาอยู่แล้วนะครับแต่ในรุ่นที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับรุ่นที่มีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตรเนี่ยก็จะมีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตรเข้ามานะครับหรือรุ่นที่มีการติดตั้งปืนคอขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรก็มีการติดตั้งเข้ามาด้วยนะครับแต่ในรุ่นธรรมดานะครับก็จะมีอาวุธหลักๆก็เป็นปืนกลแล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดแบบยิงระเบิดควันอะไรพวกนี้นะครับ โดยระยะปฏิบัติการของเจ้า วี หนึ่งร้อยห้าสิบ commando นะครับก็จะอยู่ที่ แปดร้อย กิโลเมตรนะครับหรือประมาณ ห้า ไมล์นะครับบนถนนและในภูมิประเทศนะครับก็จะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตรหรือประมาณ สี่ร้อย ไมล์นั่นเองนะครับ ในเรื่องของถังบรรจุน้ำมันนะครับก็บรรจุน้ำมันได้เต็มถังเนี่ยสามร้อย ลิตรนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถหุ้มเกราะที่มีความอเนกประสงค์ในการใช้งานเป็นอย่างมากเลยนะครับสามารถติดตั้งอาวุธได้ทั้งปืนกลนะครับปืนใหญ่นะครับปืนคอ เครื่องยิงลูกระเบิดระเบิดควันเลยนะครับเรียกได้ว่าเหมือนกับรถถังนะครับย่อส่วนลงมาเลยก็ว่าได้เป็นเหมือนรถถังที่เอามาย่อส่วนให้เหลือขนาดเล็กลงนะครับ โดยในกองทัพบกของไทยนะครับก็ได้มีการประจำการเจ้า วี หนึ่งร้อยห้าสิบ commando อยู่ทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คันด้วยกันนะครับในกองทัพเรือก็มีการประจำการเช่นเดียวกัน ยี่สิบสี่ คันในกองทัพอากาศก็มีการประจำการ สิบสอง คันและในกรมตำรวจนะครับสตชนะครับปัจจุบันก็มีการประจำการอยู่ทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คันด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอของผม MILITIA-WORLD นะครับก็อย่าลืมช่วยกันนะครับลงไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก MILITIA-WORLD กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ